TranOddNovel.
บทที่1ดูใบไม้ร่วงใต้ต้นสนเมื่อตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั่งอยู่ด้านหลังผู้หญิงผมยาวถักเปียสีดายูกิโอะโคบายาชิขยี้ตาอันอ่อนล้าและตัดสินใจมองไปรอบๆเสียงกวนพวกนี้ทาให้คุณตื่นหรือเปล่า เขามุ่งความสนใจไปที่แหล่งที่มาของเสียงโดยมองไปทางซ้ายเพื่อพบหญิงสาวผมสีหน้าตาลเกาลัดน่ารักคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาบนรถบัสรู้สึกราวกับว่าเขาจะใบหน้าตาสีฟ้าได้จากที่ไหนสักแห่งยูกิโอะจึงมองไปรอบๆเพื่อสัมผัสถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาด้านหน้าของสิ่งที่ดูเหมือนเป็นรถบัสธรรมดาที่เต็มไปด้วยเสื้อเบลเซอร์สีแดงมีนางฟ้าเทวด หาและหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ทั้งคู่ดูเหมือนจะเผชิญหน้ากับวัยรุ่นที่สบายๆแต่มั่นใจซึ่งสวมเสื้อเบลเซอร์สีแดงและกางเกงสีเขียวโดยยกจมูกขึ้นสูงและหลับตาโอ้ฉันอยู่ที่นี้เองดวงตาของยูกิโอเบิกกว้างเมื่อรับรู้คาพูดนับพันและฉากมากมายที่เข้ามาในหัวของเขาคิเคียวคุชิดะและโรโคสุเกะโคเอนจิงั้นผู้หญิงที่อยู่ข้างๆฉันก็คงเป็นจิอากิมัติชิติเมื่อสังเกตเห็นความประหลาดใจของยูกิโอเมื่อมองไปยังหญิงสาวผมสีเบจที่น่าดึงดูดและสับสนกับสิ่งอื่นเด็กผู้หญิงที่นั่งข้างยูกิโอก็อดไม่ได้ที่จะถามคุณนก หาลัง มองหาอะไรอยู่หรอ จนไม่ตอบฉันเลยยูกิโอหันกลับไปหาเด็กสาววัยรุ่นที่อยู่ข้างๆทันทีโดยตระหนักว่าในความงุนงงของเขาเขาลืมที่จะตอบจึงรีบกำหนดคาตอบที่เพียงพอไม่นะฉันแค่คิดว่าฉันจะเธอคนนั้นได้จากที่ไหนสักแห่ง ยูกิโอะใช้เวลาสักครู่เพื่อศึกษาเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขาและสงสัยว่าชิอากิดูดีขึ้นมากเพียงใดการดัดแปลงอนิเมะไม่ได้ให้ความยุติธรรมแก่เธอแม้ว่าไลท์โนเวลจะเข้ามาใกล้ก็ตามในความเป็นจริงเขาสังเกตเห็นว่าเด็กผู้หญิงทุกคนและเขาต้องยอมรับอย่างไม่เต็มใจผู้ชายทุกคนเช่นกันดูดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอนิเมะแม้ว่านั่นจะทาให้เกิดคาถามสาคัญใครคือยูกิโอโคบายาชิแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเห็นได้ชัดว่าฉันเกี่ยวข้องกับห้องเรียนของชนชั้นสูงยังไงบ้างเมื่อใคร่ครวญถึงความคิดที่ชวนให้นึกถึงบุคคลที่มีปัญหา ด้านอัตลักษณ์ยูกิโอมองดูตัวเองโดยสังเกตเห็นกางเกงสีเขียวและเสื้อเบลเซอร์สีแดงชุดเดียวกันกับนักเรียนคนอื่นๆบนรถบัสดูเหมือนว่าฉันจะเป็นนักเรียนที่โรงเรียนนั้นใช่ไหม และเป็นปีแรกในการบูดเนื่องจากพวกเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ใครออกไปโดยไม่ได้รับการดูแลยูกิโอเลิกคิดถึงตัวตนขาองค์เขาแล้วคิดว่าเป็นการดีที่สุดที่จะพูดคุยกับหญิงสาวที่อยู่ข้างๆต่อไปเพื่อไม่ให้ดูหยาบคายไปกว่าที่เขาเคยทำมาพยายามจะยิ้มให้ดีที่สุดถึงแม้จะดูไม่สุภาพแต่ยูกิโอก็ยื่นมือออกมาทักทายสวัสดีขอโทษที่ผมเมินคุณนะ การตื่นจากการงีบหลับทาให้ฉัน มึนงงเล็กน้อยฉันชื่อยูกิโอะโคบายาชิยินดีที่ได้รู้จักยูกิโอะยกมือซ้ายไปที่ด้านหลังศีรษะแล้วลูบมันเพื่อขอโทษพร้อมกับหัวเราะอย่างประหม่าเขาไม่ต้องการให้คนแรกที่เขาพบในโลกอนิเมะนี้มีความประทับใจที่ไม่ดีต่อเขา ชิอากิมองเขาอย่างตั้งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะปิดปากและหัวเราะคิกคักนั่นเป็นวิธีที่ดีในการคลายบรรยากาศตึงเครียดโคบายาชิงฉันรู้สึกประหม่าลงมากแล้วฉันชื่อชิอากิมัติชิติฉันหวังว่าเราจะเข้ากันได้ ในที่สุดมือที่ยื่นออกมาของยูกิโอะก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมกับมือที่สง่างามและนุ่มนวลเมื่อมองไปยังมือที่ประสานกันเขาสังเกตเห็นว่ามือของเขาดูคล้ายกับที่เคยทาในชาติที่แล้วโดยมีขนาดใหญ่และมั่นคงเพื่อเสริมเข้ากับกรอบ5 11ของเขามัตสึชิตะซังพวกเขากำลังเถียงเรื่องอะไรกันแน่ ยูกิโอตระหนักถึงฉากแรกอันโด่งดังที่คุชิดะขอร้องให้บุคคลสละที่นั่งให้กับหญิงชราแต่เขาต้องรักษาความโง่เขลาไว้เพราะเขาเพิ่งตื่นนอนนอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ดีในการสนทนากับหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเขาต่อไปและให้โอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ฉันมิตรการที่เธอเป็นสาวงามที่ให้บรรยากาศเท่ๆก็ไม่เสียหายจิอากิหันกลับไปที่ฉากที่อยู่ส่วนหน้าสุดของรถบัสก่อนจะตอบกลับดูเหมือนว่าหญิงสาวกำลังเถียงเรื่องที่นั่งที่จะมอบให้กับผู้ หญิงที่อ่อนแอแต่เธอก็ขัดแย้งกับบุคคลน่าสนใจสาวผมดาผมเปียต่อหน้ายูกิโอตะคอกแต่เก็บตัว ขณะที่ยูกิโอตรวจดูโปรไฟล์ด้านข้างของจิอากิ มัตสึชิตะน่าเสียดายที่ผมหน้าม้าของเธอปัดไปทางขวาจนบดบังดวงตาของเธอแต่ยูกิโอยังคงสามารถชื่นชมหญิงสาวที่เขาเคยอ่านใน light novel และดูในอนิเมะเท่านั้นฉันคงจะลุกให้คุณยายนั่งแล้วถ้าผมไม่ได้นั่ง อยู่ริมหน้าต่างเธอมองย้อนกลับไปหาเขาและตั้งข้อสังเกตด้วยลักษณะเฉพาะของใครบางคนที่รักษาบุคลิกของตัว ละครเบื้องหลังไว้จิอากิมัติชิติเป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างฉลาดแต่เธอเก็บความฉลาดไว้กับตัว เองเพื่อหลีกเลี่ยงความโดดเด่นในปีแรกเป็นอย่างน้อยการเผชิญหน้ากับอายาโนะโคจิในช่วงปลายปีแรกถือเป็นหนึ่งในปริศนาแรกๆที่เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งเล่นกับเพื่อนๆของเธออย่างห่างๆและได้รับคะแนนที่ดีในการสอบ ตอนนี้เมื่อเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันก็เป็นทัศนคติที่ฉลาดทีเดียวที่จะมี โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายขั้นสูงความโดดเด่นหมายถึงความรับผิดชอบที่มากขึ้นและความกดดันที่มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการถูกไล่ออกและถูกห้องอื่นวางแผนต่อต้านมันเป็นทัศนคติที่เขาตั้งเป้าที่จะเลียนแบบแม้ว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากความรู้ในอนาคตที่เขามีอย่างแน่นอนคงไม่มีใครจะเสียโอกาสเช่นนี้ในการมีชีวิต3ปีอันสมควรและสนุกสนานไปกับการสอบแม้ว่าทุกอย่างจะเป็นการอยู่เบื้องหลังให้มากที่สุดเมื่อเขาถูกนาตัวมาเบื้องหน้าครั้งหนึ่งปัญหาก็จะเข้ามาอย่างไม่หยุดย่อนที่สถาบันที่ยากลำบากแห่งนี้ ส่วนเรื่องข้อสอบ ยูกิโอตั้งข้อสังเกตว่าเขาสามารถอ่านโฆษณาภาษาญี่ปุ่น บนรถบัสได้สิ่งที่คงเป็นไปไม่ได้ในชีวิตที่แล้วของเขาเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาทางตะวันตกสิ่งนี้ทาให้เกิดคาถามเกี่ยวกับความซับซ้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขายังไม่พร้อมที่จะสารวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้สนทนาเพื่อดำเนินการต่อโดยมีตัวละครที่เป็นตัวเป็นตนอยู่ข้างๆเขา ฉันมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วจะต้องมีคนสละที่นั่งอยู่แล้วแล้วทำไมวันนี้คุณถึงขึ้นรถบัสล่ะคำถามของยูกิโอะค่อนข้างตรงไปตรงมาแต่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับการพูดคุยกับเด็กผู้หญิงมากนักเนื่องจากถูกเลี้ยงดูมาในโรงเรียนชายล้วนในช่วง7ปีที่ผ่านมาจิอากิอดอกและแสดงท่าทีเยาะเย้ยถามกลับแล้วทำไมฉันถึงขึ้นรถบัสไปโรงเรียนไม่ได้ล่ะโคบายชิซังคุณไม่ชอบที่ฉันอยู่ที่นี้หรอไม่นั่นมันออกจะตรงไปหน่อยฉันตั้งใจจะบอกว่าก็ฉันแค่สงสัยเท่านั้นแหละยูกิโอะชกหน้าตัวเองเพราะเป็นคนงี่เง่าการทลายความสัมพันธ์ครั้งแรก ก็ของเขากับคนในโรงเรียนคงไม่มีประโยชน์อะไรเพราะการเลือกใช้คำพูดที่ไม่ดีความคิดที่หลงทางแล่นเข้ามาในจิตใจของเขาซึ่งทาให้เขายิ้มในทางตรงกันข้ามเขาสามารถจินตนาการได้ว่าถ้าสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดีนัก เขาสามารถปิดตาด้วยการตีหน้าม้าและเปลี่ยนอนิเมะให้เป็นเอชแม้ว่าความคิดจะถูกแทนที่ด้วยฉากที่มีลักษณะนิสัยเจ้าเล่ห์ของนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้อย่างรวดเร็วและด้วยเหตุนี้ถูกขับออกจากจิตใจอย่างหมดจดไม่ใช่ใครที่จะปล่อยให้คนอื่นต้องทนทุกข์ทรมานจิอากิคลายความกังวลของเขาด้วยการ หัวเราะคิกคักอีกครั้งด้วยค่าใช้จ่ายของ ยูกิโอะเธอวางนิ้วบนคางของเธอแล้วตอบราวกับกำลังคิดฉันเดาว่าฉันอยากจะสัมผัสบรรยากาศก่อนเข้าโรงเรียนนะฉันคิดว่าเพื่อให้มีอารมณ์ที่เหมาะสมจิอากิมัตสึชิตะเป็นคนที่รักษาหน้าตาปกติในปีแรกแต่ยูกิโอะรู้ว่าเธอซ่อนด้านที่ฉลาดไว้กับตัวเองนอกจากนี้เธอมีภูมิหลังที่ร่ารวยและในขณะที่เหตุผลที่เธอให้นั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอนยูกิโอะ ก็สามารถทุ่มเงินให้กับความจริงที่ว่าเธอมีเหตุผลอื่นที่อยากจะขึ้นรถบัสไปโรงเรียนมัธยมแห่งใหม่ของเธอมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนักเนื่องจากนั่งรถบัสไปโรงเรียนไม่ถึง1ชั่วโมงฉันเข้าใจฉันก็คงพูดแบบนั้นเหมือนกันแต่การหลับไปบนรถบัสไปโรงเรียนใหม่ดูเหมือนจะไม่ใช่การกระทำที่เหมาะสม คราวนี้เขาลูบหลังศีรษะอีกครั้งในขณะที่ยิ้มขณะที่ชิอากิหัวเราะเบาๆเมื่อถึงจุดนี้ปัญหาที่ด้านหน้าของรถบัสก็คลี่คลายและความเงียบก็เข้าครอบงำผู้โดยสารของรถบัสอีกครั้งเมื่อเข้าใจว่าจิอากิคงอยากรักษาสภาพที่เป็นอยู่และอยู่เบื้องหลังยูกิโอะจึงตัดสินใจตัดบทสนทนาตั้งแต่เนิ่นๆโดยทิ้งปริศนาที่อยู่ข้างๆเขาไว้ด้วยหวังว่าจะมีความประทับใจที่ดีต่อตัวเองมัตสึชิตะซังฉันหวังว่าเราจะได้พบกันอีกที่โรงเรียนเมื่อทุกอย่างคลี่คลาย ฉันหวังว่าฉันจะไม่ทิ้งความประทับใจที่เลวร้ายไปจนเกินไปนะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันโคบายาชิคุงบางทีเราอาจจะอยู่ชั้นเรียนเดียวกัน ก็ได้ใครจะรู้ จากนั้นจิอากิก็มองออกไปนอกหน้าต่างทางซ้ายขณะที่ยูกิโอหันหน้าไปข้างหน้าโดยบังเอิญสบตากับคุชิดะคิเคียวผู้มีสองหน้าซึ่งยิ้มอย่างร่าเริงให้เขา เขาพยายามส่งรอยยิ้มร่าเริงกลับมา แต่ผลงานสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งของเขากลับถูกนาเสนอหลังจากนั้นเขาก็มองออกไปด้วยความเขินอายเขาต้องยอมรับว่าถ้าเขาไม่ได้ถูกรายล้อมไปด้วยคนสวยๆรอบตัวทาให้เขารู้สึกไม่ คุ้นชินกับใบหน้าที่น่ารักของเธอและถ้าเขาไม่รู้เกี่ยวกับธรรมชาติอันคดเคี้ยวของเธอเขาจะกระโดดเหมือนแมลงเม่าที่ลุกเป็นไฟเข้าไปในเงื้อมือของเธอชีวิตที่ผ่านมาของเขาฉันเดาว่ามันโชคดีที่เขามีความรู้เกี่ยวกับห้องเรียนของชนชั้นสูงในอีก3ปีข้างหน้าจิอากิมองในกระจกและจ้องมองเงาสะท้อนของทุกคนบนรถบัสก่อนที่จะมุ่งความสนใจไปที่เงาสะท้อนของเด็กชายที่อยู่ข้างๆเธอเขาน่ารักดีแม้จะค่อนข้างงุ่มง่ามก็ตามมันค่อนข้างน่าเสียดายนะดูเหมือนเขาจะไม่ใช่คนที่ซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้อย่างน้อยเขาก็มีไหวพริบที่จะยุติการ สนทนาเมื่อเขาพูดตามสมมติฐานเขาสามารถวางตัวได้ค่อนข้างดีอาจจะฉันและอยากรู้ว่าเราจะได้อยู่ห้องเดียวกันไหมฉันเดาว่าเราสามารถคิดถึงสถานการณ์นั้นได้ในภายหลังและด้วยความคิดเหล่านั้นรวมถึงความตื่นเต้นและความตึงเครียดที่กระจายไปทั่วจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่กำลังจะเป็นนักเรียนมัธยมปลายขั้นสูงรถบัสก็มาถึงประตูสู่โรงเรียนที่ที่ยิ่งใหญ่
TranOddNovel.